หนูดีมันด้วยจ้า
น้องไนล์น้องไนล์
ครับ
น้องไนล์ไปเตะบอลเป็นเพื่อนป๊าป๊าหน่อยสิครับ
แต่อยู่ครับแต่ว่าหนูขอกินน้ำก่อนได้ไหมครับ
ป๊าป๊าว่าเราไปเตะบอลเหนื่อยๆแล้วเราเข้ามากินน้ำมันจะได้สดชื่นไงน้องไนล์
ก็ได้ครับป๊าป๊า
มาไปเตะบอลกันเลย
ป๊าป๊าย้ำนะครับป๊าป๊า
โอ้โห น้องไนล์เตะแรงมากเลยอะ ไหนเตะมาอีกโอ้ยนี่นะ เฮ้ยนี่นะ โอ้ย
<laughs>
รับดีๆนะน้องไนล์เฮ้ยอิชอ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเหนื่อยอะน้องไนล์ น้องไนล์ครับเราไปพักกินน้ำกันดีกว่าครับ
ครับ
ไปกินน้ำกันดีกว่า กินน้ำก่อนน้องไนล์ เฮ้ย น้องไนล์ น้ำหายไปไหนอะน้ำหายไปหมดเลย
ยโยนิ้วมือใครอ่ะ
เฮ้ย จริงด้วยพี่ไนล์ดูสิ มันเป็นรอยนิ้วมืออะ อุ้ยน้องไนล์ แล้วขวดน้ำแดงน้องไนล์ก็หายไปด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ป๊าป๊ามันต้องเป็นผีมือดำแน่ๆเลย
เฮ้ย ผีมือดำอะไรน้องไนล์มันไม่มีหรอกหนูไปเอามาจากไหนเนี่ยผีมือดำเนี่ย
ก็ดูสิมันเป็นเนี่ยรอยนิ้วมือสีดำเนี่ยจริงป๊าป๊าหนูเห็นใน YouTube ผีมือดำมันน่ากลัว
น้องไนล์เลอะเทอะแล้วผีมือดงมือดำอะไรอะ ป๊าป๊าว่า เราไปตามหาขวดน้ำเราดีกว่าขวดน้ำแดงเราอะต้องมีคนเอาไปแน่เลย
แต่หนูกลัวแหละป๊าป๊าไม่ไปหรอก
โอ้โหไปเถอะป๊าป๊าพาไป มาไม่ต้องกลัวหรอกแหมใครนะเอาน้ำแดงเราไป เอ๊มันจะไปทางไหนล่ะน้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์ ป๊าป๊าเจออะไรเข้าให้แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง น้องไนล์ดูสิ นี่มัน
ไหนครับ
รอยสีดำเหมือนกับที่เราเจออยู่ที่แก้วเลยน้องไนล์แสดงว่ามันต้องไปทางนู้นทางนู้น ปะตามไปตามไป
เฮ้ยป๊าป๊าเจออีกแล้ว
ไหนอะน้องไนล์
นี่
เฮ้ยจริงๆด้วย เฮ้ยเป็นรอยเปื้อนสีดำเลยน้องไนล์
ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มี เฮ้ยป๊าป๊าว่ามันต้องอยู่ได้แถวนี้แหละ น้องไนล์ป๊าป๊าว่าเราไปหาดูในสวนดีไหม จะต้องเจอเบาะแสอะไรแน่ๆเลย
ดีครับ เอ๊ะอยู่ไหนนะหนูยังไม่เห็นเลยอะป๊าป๊า
นั่นน่ะสิพี่ไนล์ อยู่ไหนนะ
เฮ้ยป๊าป๊านั่น ป๊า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  พี่ฝีมือดำ
เอ้ยนั่นน่ะสิพี่ไนล์ผีมือดำจริงๆด้วยตอนแรกป๊าป๊าว่าจะไม่เชื่อแล้วน้องไนล์ เห็นกับตาผีมือดำจริงๆด้วยอุ้ยอุ้ยน้องไนล์ดูสิผีเหมือนกวักมือเรียกเราเลยอะพี่ไนล์เฮ้ยเอาไงดีอะพี่ไนล์เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์ผีมันมาหาเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์ น้องไนล์ผีมือดำจริงๆด้วยเฮ้ย
เฮ้ยป๊าป๊า
ทำไม ผีมันวิ่งไล่เราอ่ะน้องไนล์
ใช่ป๊าป๊าผีเนี่ยมันทำมือแบบนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยนั่นน่ะสิพี่ไนล์
ป๊าป๊าครับหนูคิดว่าบรรยากาศมันน่ากลัวนะครับทุกคนเต็มเลยป๊าป๊า
นั่นสิพี่ไนล์ บรรยากาศอย่างกับในหนังผีเลยอะมีควันขึ้นเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ย
ในบันได ทำให้เจ็บใจ
เฮ้ย เฮ้ยน้องไนล์นั่นมัน ผีมือดำนี่นะหนีเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผีมือดำเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยผีมือดำเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์มานี่ก่อน หลบหลบหลบในตะกร้าเร็วหลบในตะกร้าเฮ้ยหลบในตะกร้าอย่างนั้นแหละผีมือดำมันจะได้ไม่เห็นเรา <laughs> นั่งดีๆเดี๋ยวผีมือดำมันจะเห็นเรา
ตอนนั้นเห็นยังไหมป๊าป๊า
ไม่น่าจะเห็นนะน้องไนล์ น้องไนล์ดูสิน้องไนล์วิ่งหนีผีมือดำอ่ะจนมือน้องไนล์ดำหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่มือหนูหนูอยู่นี่
ไม่ใช่มือหนูเหรอไอ้มือหนูอยู่ไหน เฮ้ยไม่ดำโอ้มือนั้นดำหรือเปล่า เฮ้ยไม่ดำ เฮ้ยน้องไนล์อย่าบอกนะว่า เฮ้ยผีมือดำเฮ้ย เฮ้ยน้องไนล์หนีแล้วเฮ้ยผีมือดำ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยน้องไนล์เสียงคุ้นๆอีกแล้ว เฮ้ย
แกเป็นใครเอามาสิแกคนคน
อีกแล้ว
แกเป็นใครเอามาสิแกคนคน
เอ้า มามีอีกแล้ว
ก็มามีนะสิป๊าป๊า นี่เป็นอะไรกันเนี่ยวิ่งหนี
หนีผีมือดำมาสิ
แกเป็นใคร แกเป็นใคร
เนี่ยเหรอ
ใช่แกคือผีมือดำ
ไม่ใช่
ฮะ
นี่มามี
เอ้าแล้วทำไมหมามีเป็นผีมือดำแบบนี้
เอาก็วันนี้มามีอยากกินข้าวจี่มามีก็เลยก่อไฟไฟมันก็เลยดำเนี่ยเห็นไหมข้างนี้ไม่ดำเนี่ยดำข้างนี้เห็นไหม
มีอย่าบอกนะว่า มีเป็นผีมือดำข้างเดียว
ไม่ใช่ ผีเผลออะไรป๊าป๊าผีไม่มีจริงมันเป็นถ่านป๊าป๊ามานี่มานี่จะพาไปดูเร็วมามันเป็นถ่าน
เฮ้ยเล่นอะไรของมามีเนี่ย
มามี มันมีควันเต็มเลยอย่างกับหนังผีเลยอะครับมามี
ใช่เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นนะมีควันเต็มบ้านเราเลยอะยังกระหนังผีเลยอะ
ควันอะไรป๊าป๊าก็ดูนี่สิ นั่นไงควันน่ะป๊าป๊า
เฮ้ย พี่ไนล์ จริงด้วย
ตัวอะไร นี่มันคือตัวอะไร
ควัน
ตัวอะไร นี่มันคือตัวอะไร
อุ้ยจริงด้วยหมอมี มันเป็นควันจากเตาหมอมีนี่ไง
ใช่แล
แล้วหมอ้มีติดยังเอาหญ้าเข้าไปทำไมเนี่ยที่ไหนเขา
ว
ติดเตากันแบบนี้แล้ว
มันก็จะได้ติดไฟเร็วๆแล้วเนี่ยถ่านแบบนี้มันก็เลยมือดำไงป๊าป๊า
อ๋ออย่างนี้นี่เองที่หมอมีมือดำเพราะว่าหมอมีมือดำทาน
ใช่แล้ว
โอ้โหผีมือดำไม่มี
ไม่มีโอ้โหผีไม่มีจริงป๊าป๊า
สรุปแล้วผีมือดำไม่มีจริงนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะว่าผีไม่มีจริงนะ ไม่ต้องกลัวนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย